สวัสดีจ้าทุกคน เจออีกแล้วเราเจออีกแล้ว ที่นี่สวยๆมากเลย อยู่แถวย่านหนองเสือ อยู่แถวย่านคลองหลวงนี่เอง ตรงคลองเจ็ดนี่เองจ้ะ บรรยากาศ โห ร่มรื่นมากเลย มีสระให้เราด้วย มีบรรยากาศร่มรื่นเลย เราก็เนาะ เห็นก็อดถ่ายไม่ได้เลยจ้าก็เลยถ่ายมาแนะนำให้ทุกคนนะจ๊ะ เป็นยังไงบรรยากาศร่มรื่นไหม เราเห็นตรงนี้นะคะ เหมาะกับเด็กๆที่พามาเด็กๆและครอบครัวมากๆเลย มันดูร่มรื่นเย็นไม่ร้อนเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีที่เล่นที่นั่งกว้างขวางเลย นะคะ มีจักรยานน้ำให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมด้วยนะ เราชอบมากเลยร้านอาหารที่ เขาไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะ เขามีที่ไว้ให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมด้วยจ้ะ นี่ค่ะ ฟาร์มลุงแดง ฟาร์มลุงแดงเขาปลูกเมลอนนะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีเมลอน แต่เขามีเมลอนเนาะ เขาก็จะให้เราเข้าไปตัดเมลอน ซื้อเมลอน คัดเมลอนได้เลยจ้ะ แล้วก็ถ่ายเข้ามาดูด้านในบรรยากาศให้ทุกคนดูนะจ๊ะ เราก็ไม่ได้อะไรจากคลิปที่เราถ่ายหรอก แต่เราก็อยากจะให้ทุกคนดูที่เขาดูคลิปไม่มีโอกาส หรือเขามีโอกาสที่ผ่านมาแถวๆตรงนี้ก็อยากจะให้แวะเวียนตามนานาก็ได้เลยจ้ะ แล้วก็ถ่ายเข้ามา ในร้านนะ แล้วก็ถามเขาว่าขอ ไม่ได้ถามหรอก เราขออนุญาตเขาว่าขอถ่าย ภายในร้านไหนนะคะ แล้วก็ถามเขาว่ามีเมนูอะไรแนะนำคะ เราอยากจะได้เมนูทานเล่นจ้ะ เขาก็บอกว่านี่เลยเป็นเมนูทานเล่นก็จะมีพวกของหวาน แล้วก็หมวดหมู่กาแฟ แล้วก็พวกปลานะคะ พวกพริก เช่น ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็มีอาหารสเต็กเป็นต้นจ้ะ เราก็สั่งอาหารทานเล่นเลย เรา นะฟาร์มเลมอน เอ้ยฟาร์มเมลอน เราก็ต้องสั่งอาหารที่เป็นเกี่ยวกับเมลอน เราก็สั่งอเมริกาโน่ <laughs> ลิ้นพันกันหน่อยเนาะ อเมริกาโน่เมลอน กับสาคูเมลอนจ้า มาจ้า เราสั่งแล้วเราก็ไปรอข้างนอก มาจ้า เราถ่ายมาบรรยากาศข้างนอก เขามีชิงช้าให้เรานั่งด้วย เป็นไงคะ พาเด็กๆมานั่งกันนะ บรรยากาศดีเลย ช่วงที่รอจ้า เราก็มาเอาวิวความชิลให้ทุกคนดูจ้า มาจ้า อาหารของเรามาแล้วนี่เป็นสาคู เมลอน น่ากินไหมจ๊ะ อร่อยหวานไม่มากจ้ะ แล้วก็อเมริกาโน่เมลอนเหมือนกัน ลองชิม ก่อนจะกลับเนาะ เดี๋ยวพามาชมบริเวณรอบๆอีกรอบหนึ่งจ้ะ เสียดายเธอ กล้องมันมัว เราก็ไม่ดูหน้ากล้อง แต่เราก็ถ่ายแค่ช็อตเนี้ย ถ้าเราไม่ลงอ่ะ ทุกคนก็ไม่ได้เห็นภาพ ดูซิบรรยากาศดีไหม มีที่นั่งเขาจัดร้านกระจุ๋มกระจิ๋มเลย เหมาะกับเด็กๆ เขามีเปล มีชิงช้า มีกิจกรรมให้เด็กด้วยนะ เช่นเนาะ จักรยานน้ำเบื้องต้นเขามีบ่อรอบๆเนาะ บรรยากาศเลยเย็น แล้วข้างบนเขาก็มีไม้แบบทรงไทยดูวิวชั้นบนด้วยจ้ะ นี่บรรยากาศเราไปตรงนู้นก็ มีคนนั่งอยู่จำนวนมาก เด็กก็อยู่หลายคนเลย มีเปลด้วย มีเปลให้นอนชิลด้วย บรรยากาศสไตล์บ้านสวนเลยจ้ะทุกคน ดีมากเลย ไปทีก็คิดถึงแบบบรรยากาศแถวบ้านนอกเราไปทำแบบนี้เนาะ เหมือนมาบ้านอะ อยู่ได้นานอยู่ได้ทั้งวันเลย เราชอบมากเลย ลองไปดูนะ ลองตามนานาดูนะ ชื่อฟาร์มลุงแดงเมลอนเขาทำฟาร์มเมลอน ช่วงนี้เมลอนยังไม่มีนะจ๊ะตัวเองหมดแล้ว เดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกช่วงนี้ค่ะกลับเขามีเนี่ยเขาเป็นสะพานทอดข้ามบ่อบรรยากาศดี ดูพาดูอีกรอบก่อนที่เราจะไปอีกที่นึงจ้า วันนี้ one day trip เลยอยู่แถวย่านคลองหลวงหนองเสือนี่เอง เป็นไงบรรยากาศนี่ไงจักรยานน้ำพาเด็กๆไปทำกิจกรรม หรือไปดูที่เพจเขาก็ได้นะคะ มาแล้วจ้า เรามาแถวหนองเสือจ้านี่ตัวเองดูพระศิวะองค์ใหญ่มากเลยตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งหนองเสือเลยแล้วช่วงนี้ฝนฟ้าครึ้มกำลังจะตกไปถ่ายบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ตรงนั้นเป็นทุ่งหญ้ายังกับสวรรณาเลยตัวเองเป็นทุ่งหญ้าค่ะ ตอนนี้ดอกกำลังขึ้นมาสวยๆ เราไปแถวนี้เผอิญไปร้านฟาร์ม ไปฟาร์มเห็ดบ้านสวนของพี่สาวเราเขาทำฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดชื่อฟาร์มเห็ดคุณหมอพิมพ์จ้า search ใน Google ได้เลย เขาพามาเขาที่นี่เขาจำหน่ายก้อนเห็ดด้วยนะ มีก้อนเห็ดทุกก้อนเห็ดด้วย แล้วก็แถมยังสอนเป็นรับเป็นวิทยากรสอนตามหน่วยงานราชการต่างๆด้วยนะจ๊ะเขามีก้อนเห็ดจำหน่ายด้วยนะจ๊ะ เช่นเนาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน ฟังเห็ดนางฟ้า นางลมเทา เห็ดหูหนู เห็ดขอนอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อได้ที่ฟาร์มเห็ดคุณหมอพิมพ์หนองเสือเลยจ้ะด้านหลังเลย เขามีบริการดีเยี่ยมเลยบริการหลังการขาย แล้วก็รับสอนเห็ดแปรรูปมีหมดเลย เข้าไปติดตามที่เพจพี่เขาเลยจ้ะ เพจคุณหมอพิมพ์ไปเขาก็ดูแลอย่างดีนี่ไง หลังฟาร์มเห็ดพี่เขาอยู่หลังพระศิวะเลยจ้ะทุกคน ยังไงฝากติดตามนานาด้วยนะจ๊ะ หมดแล้วจากคลิปนี้ ติดตามว่านานาจะพาไปไหน ตามรอยนานาได้เลยจ้ะ ตรงนี้ก็ไม่ยาก one day trip เลยไปฟาร์มเนาะขุดไปฟาร์มลุงแดง แล้วก็มาเนี่ยพระศิวะ แล้วใครอยากมาซื้อเห็ดมานี่เลย มาฟาร์มคุณหมอพิมพ์ของเราติดต่อสอบถามได้เลยจ้า สวัสดีจ้า